สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Ragnarok X Next Generation อี พี นี้เป็น อี พี ที่ แปด นะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับการ์ดของ wizard สายสองมือว่าใช้อะไรกันบ้างนะครับ ต้นเกม late game กลางเกมเป็นยังไงไปดูกันครับ เอาละครับ เริ่มจากการ์ดที่ใส่ในอาวุธก่อนนะครับ ช่วงต้นเกมผมแนะนำสองใบนี้ใส่ใบไหนก็ได้ ถ้า drop ก็ใส่ไม่ drop ก็ไม่ต้องใส่เก็บเงินไว้นะครับ มี Dagger ที่เพิ่มค่า Haste หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็มี Flora เพิ่ม M A T K หกสิบ และ M Damage Bonus หนึ่งร้อยยี่สิบ ใส่ไปเลย สาม ใบนะครับ สองใบนี้คละก็ได้ ถ้าไม่ drop ไม่จำเป็นต้องฝืนนะครับ เก็บเงินไว้มาซื้อการ์ดฟ้า ทีนี้มาถึงการ์ดฟ้า การ์ดฟ้าหลักๆเนี่ยมีอยู่ สาม ใบ คือ หนึ่ง Desert Wolf นะครับ เพิ่ม M A T K สามเปอร์เซ็นต์ และ Final M Damage Bonus สามเปอร์เซ็นต์ Archer Skeleton เพิ่ม M A T K สามเปอร์เซ็นต์ และ Final M Pen สามเปอร์เซ็นต์ มี Minolas นะครับ เพิ่ม M A T K อีก หกเปอร์เซ็นต์ สามใบนี้อันไหนแรงสุดทดสอบมาแล้วนะครับ สำหรับสาย สอง มือ Desert Wolf แรงที่สุดแล้ว ข้อดีคือตัว Desert Wolf เนี่ยมันจะ drop ลูกตาด้วย ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยลูกตาลูกละ สี่แสน เพชรแดงนะครับ ซึ่งเยอะมากๆ ถ้าฟาร์ม ฟาร์มหาการ์ดใบนี้นะครับ สาม ใบใส่ไปเลย หรือซื้อหามาใส่ซะนะครับ พอ late game เปลี่ยนมาใช้ Requiem สาม ใบ อันนี้ผมได้ทำการทดสอบไปแล้วนะครับ Requiem เนี่ยจะแรงกว่าก็คือ skill ของ Meteor Storm นะครับ แต่ว่า Desert Wolf เนี่ย Firebolt แรงกว่า ในส่วนของโค้ดเนี่ยจะใช้หมีขาวเพิ่ม Max เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ late game ใช้ Sky Petty นะครับ เพิ่ม Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรองเท้าช่วงต้นเกมใช้ Marty เพิ่ม Max เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ มา late game หน่อยใช้ Dagger นะครับ เพิ่ม Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาในส่วนของ Muff นะครับ ช่วงต้นเกมใช้ Hood นะครับ เพิ่ม Max เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Marionette นะครับ Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยใช้ late game นะครับ มาในส่วนของ Accessory นะครับ การ์ดที่แนะนำมีอยู่ สอง ใบครับ มีคูเก้นะครับ เพิ่มค่า Haste บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ Mantis เพิ่ม M Damage Bonus สองร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้าจะเอาความแรงเนี่ย Mantis เนี่ยแรงกว่าแน่นอนช่วงต้นเกมแรงมากๆนะครับ ส่วนการ์ดฟ้าที่ผมแนะนำมี สอง ใบนี้ซีรอมกับเพนนะครับซีรอมจะเพิ่ม Final M Damage Bonus หกเปอร์เซ็นต์ เพนจะเพิ่ม Final M Pen หกเปอร์เซ็นต์ ช่วงต้นเนี่ยเราจะต้องได้ฟาร์มเพนกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้า drop ก็ใส่ไปเลยนะครับ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องหา M Damage Bonus เท่านั้น เพราะว่าสาย สอง มือสิ่งที่ขาดเนี่ยคือ M Pen กับ M Damage Bonus drop ใบไหนใส่ใบนั้น แต่ถ้าจำเป็นต้องซื้อซื้อเซรั่มนะครับ ส่วนของ Accessory จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้ละ มาถึงการ์ด Headgear นะครับ ช่วงต้นเกมมี สาม ใบที่แนะนำนะครับ มีโคโค่การ์ดบวก M เอ ที เค หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มีมาตินบวก M Pen หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ Anaconda บวก M Damage Bonus สองร้อยสี่สิบ อันนี้คือผมแนะนำว่าถ้าจำเป็นต้องซื้อนะครับ ซื้อ Anaconda ใส่ไปเลย สาม ใบนะครับ ส่วนมาถึงช่วงกลางเกมเนี่ยเราจะได้ฟาร์มตัวมดเขียวอยู่แล้ว ถ้า drop ก็ใส่นะครับ มดเขียว มัมมี่เนี่ยเราไม่ได้ฟาร์มสำหรับตัวผมเนี่ยผมไม่ได้เอาตัวไปฟาร์มเลยนะมัมมี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดที่เราน่าจะ drop ก็จะมี สอง ใบคือมดเขียวกับเวลิตนะครับ ถ้าจำเป็นต้องซื้อซื้อเวลิตสามใบนะครับ ส่วนการ์ดมดเขียวเนี่ยถ้า drop คือใส่ถ้าไม่ drop ก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ส่วนตัวเนี่ยของสาย สอง มือค่าที่ขาดจริงๆ คือ M Damage Bonus นะครับ ประมาณนี้ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ดูคลิปกันจบแล้วนะครับ ผมคาดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าต้นเกมต้องใส่การ์ดใบไหน กลางเกมใส่ใบไหน late game ใส่ใบไหนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางจะได้ไม่หลงทางกันนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ อี พี หน้าจะเป็นอะไรเนี่ย ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ